อันนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะฮะ เหรียญรุ่นสองหลวงปู่ศิลานะครับ ก็คงไม่ต้องพูดถึงที่มาเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีเพียงห้าร้อยเหรียญ แต่ จำนวนน้อยนะครับ จำนวนน้อยก็เลยมี ความนิยม เพราะว่ามีความท้าทายในการตามหา เหรียญนี้นอนบัตรสมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะครับ เป็นพระแท้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เหมือนที่เป็นข่าวในกลุ่มนะครับ การเก๊เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเหรียญเหรียญจริงมากนะครับ บางคนไม่เคยเห็นเลยนะครับ แต่อยากได้นะครับ ผมจะพาดูนะครับ เนื้อทองฝาบาทห้าร้อยเหรียญ เหรียญหลวงปู่ศิลาราคาขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่เห็นในกระทู้ ในกลุ่มยุคต้นนะฮะ ก็คือ มี คนที่เช่าหาราคา สองหมื่นห้าพัน แล้วโดนพาเกนะฮะ ซึ่งเขาก็ประกันนะฮะคนขาย แต่ว่า มันก็จะเสียเวลาเสียโอกาสนะครับ เพราะมันต้องมีการพิสูจน์นะฮะ พิสูจน์ก็ต้อง การคืนเงินเนี่ยมันต้องให้พระเครื่องสถาบันพระเครื่องเมืองไทยนะฮะเป็นผู้ออกหนังสือนะครับ ถึงจะคืนเงินกันได้ แล้วก็หัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเก๊แล้วออกโดยสมาคมเขาต้องไม่ต้องหักเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนเงินได้เลย อันนี้เป็นพระแท้นะครับ ก็จะเห็นว่าเหรียญรุ่นสองมีรอยจานทุกเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะนี้เนื้อทองฝาบาท บ่าตั้งๆนะคมๆนะครับ เนื้อเกิน บริเวณบ่าในนะ คมกริบเลย ผมไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเลยนะครับในช่อง รุ่นนี้เป็นพระสากลนะฮะ ซึ่งซื้อขายกันบนพันทิปได้นะครับ สบายเลยนะครับ รุ่นสองนี่ดั้งโด่งก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยื่นลงมาข้างล่างนะครับ เป็นการเชิดขึ้นด้านหน้านะครับ แล้วก็มีรอยด้านล่าง แบบนี้ พื้นเหรียญเป็นแบบนี้ครับ เป็นเส้นตรง ผมเคยทำจุดจ่ายตังไว้นะครับ ก็ในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในหน้าช่องทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube ก็ลองไปดูกัน แต่ดีที่สุดนะฮะ ไม่ว่าซื้อกับใครนะครับ ก็ให้ส่งไปที่สถาบันพระเครื่องเมืองไทยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาออกบัตรการันตีนะฮะ ก็จะมีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดเป็นพระไม่แท้ก็จะไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ก็จะส่งส่งกลับมาแค่นั้นเองฮะ เพราะว่าสมาคมพระเครื่องเมืองไทยเป็น เป็นพื้นที่รับรองมูลค่าของพระนะฮะ พระแพงมันต้องขายได้นะครับ ถ้าพระเก๊ขายไม่ได้เลยนะ ก็ต้องยอมรับสถาบันสมาคมพระเครื่องเมืองไทยให้ได้นะครับ ไม่อย่างนั้นแล้ว ก็จะไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นได้อย่าง อย่างมีคุณภาพนะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของบัตรการันตีพระ นี่นะ รุ่นสอง หลวงปู่ศิลานะครับ